ลุ่มแม่น้ำไนล์ทางตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปแอฟริกา เราได้พบต้นบักค้อยืนตระหง่านอยู่ข้างหน้า หน่วยของมันมีรสชาติส้มเปื่อยรวย เหมาะแก่การส่งใส่น้ำปลาแดกพริกผง แล้วซดอึนลึดอึนลึด และในแถบนี้เราจะพบเห็นต้นไฮกำลังปลงยอด เป็นตาหาแนวมาแกงใส่ และใต้ร่มเงาของต้นไฮนี้ มีไก่โอกอยู่ตั้งหลายโต เหมาะแก่การแกงใส่ใบไฮเป็นอย่างยิ่ง แต่คงต้องใช้เวลานานในการเคี่ยว เพราะคงหนังเหนียวกระด้อ ฉะนั้นก่อนจะได้กินต้องไปพบปะกับคนดังก่อน ช่วงเย็นวันนี้คนดังของเราต้องไปติดต่อกับธุรกิจมืด เพื่อไปซื้อสิ่งนี้มาสักกระสอบ แต่ก่อนจะได้กินแกงไก่โอกใส่ใบไฮนั้น สงสัยวันนี้เราจะได้กินหมูหันก่อน เพราะวันนี้มีโปรโมชั่นซื้อหมูหนึ่งตัวแถมถ่าน3กระสอบ การส่งเสริมการขายในครั้งนี้เป็นที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เราจึงไม่ลังเล ที่จะตัดสินใจย่างลวยลายลวยลายนำก้นกับเจ้าของธุรกิจมืดในครั้งนี้ไป วันนี้เลยจะได้กินทั้งหมูและไก่ในคราวเดียวกัน